ตะลุย ตลาดไม้ด่างหลักแสน กราบใจ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมยังอยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนจตุจักรกรุงเทพ เราจะพาไปชมไม้ด่างสวยๆ ราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนกันเลยนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 จะมีไม้ด่างสวยๆ ราคาแรงๆ ให้เราได้ชมกันสักกี่ต้น เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ วันอังคาร ต้นเดือนพฤษภาคม 2565 แม้ฝนจะตก แต่เราก็ยังสำรวจตลาดต้นไม้กันนะครับ ไวท์วิชชาร์ด 800 บาท ด่างเขียวตัดขาว แพนด้า 800 บาท ด่างขาวครีมกระจายทั่วใบ โดดเด่นดีนะครับ มอนสเตล่าไทคอนด่างขาว 3,000 บาท มอนสเตล่าไทคอนด่างขาว มีด่างขาวกระจายเหมือนประกายดาว สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มอนสเตล่าไทคอนเป็นต้นไม้ยอดนิยมที่กระแสยังไม่ตก หลายๆคนก็อยากจะมีไว้ในครอบครอง ต้นหางกระเบน 2,000 บาท ต้นหางกระเบน ต้นไม้สุดแปลก มีลักษณะใบและหางเหมือนปลากระเบน จันบุษราคำด่าง 65,000 บาท ต้นไม้กระแสแรงอยู่ในใจของใครหลายๆคน เป็นต้นไม้มงคลที่คนไทยนิยมปลูกกันมาแต่ช้านานด้วยลักษณะที่มีความด่างเหมือนแสงจันทร์โดดเด่นสวยงาม ต้องตาต้องใจจริงๆครับ บางใบอาจจะมีสีด่างเหลือง บางใบอาจจะออกด่างชมพูเลยนะครับ ขอชมความงามต่ออีกสักพัก เพราะเป็นต้นไม้ในดวงใจของผมต้นหนึ่งเลยนะครับ อยากจะมีไว้ครอบครองจริงๆ กวักพระพรหมด่างนะครับ เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้อยู่ 8,000 ครับ
8,000 บาทนะครับ
สวยนะ
ใบสวยเลย
อันนี้เป็นไม้ยอดนะฮะ
ครับ
ไม้ยอดเลย ด่างสวยเลยฮะ อยู่โครงการหนึ่งนะครับ
กวักพระพรหมด่าง ต้นไม้มงคลอีกต้นที่อยู่ในใจของผมและทุกคนจัดเป็นไม้มงคลที่ติดอันดับต้นๆนะครับ เดินชมต้นไม้ด่างกันต่อ ผมยังมองหาต้นไม้หลักแสนที่มีมูลค่าสูง เพราะความหายากและเพาะพันธุ์ยาก โดยการเดินชมแต่ละรอบอาจจะมีมาให้ชมไม่มากต้น หรืออาจจะมีสัก1 ถึง 2 ต้นที่มีมูลค่าถึงหลักแสนนะครับ
Golden Dragon อันนี้ขายอยู่160,000
Golden Dragon นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆครับ ในที่สุดก็เจอจนได้นะครับ ต้นไม้หลักแสน Golden Dragon 160,000 บาท Golden Dragon ต้นไม้ด่างสุดแปลก ลักษณะด่าง half บางใบอาจจะเป็นด่างเหลืองและด่างมิ้นท์อยู่ในต้นเดียวกัน ถือว่าหาได้ยากและพบเจอได้ยาก ลักษณะใบของ Golden Dragon มีความแปลก ขอบใบหยัก มีหนวดเหมือนมังกร และสีเหลืองทอง เหมือนสีของมังกรทอง ตัดกับเขียวซึ่งเป็นสีธรรมชาติของใบ ลักษณะความแปลกและความด่างแบบนี้ไม่ค่อยจะได้พบเจอกันบ่อยๆนะครับทำให้มูลค่าของต้นไม้ต้นนี้มีความสูง เพราะความหายากและสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยจะพบเจอ ถือว่าเราโชคดีที่ได้พามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ความหมายของมังกรก็คือสัตว์มงคลของจีนที่มีความยิ่งใหญ่ ความเชื่อของคนจีน มังกรเป็นสัตว์ที่หมายถึงอำนาจบารมี ความยิ่งใหญ่ หากใครได้ครอบครองต้นไม้ต้นนี้ อาจจะทำให้เสริมอำนาจบารมี ความยิ่งใหญ่ ความมีสิริมงคล ซ้ำยังเป็นไม้ด่างที่มีมูลค่าสูง หายากอีกต่างหากนะครับ และแล้วเราก็มาเจอไม้ด่างหลักแสนกันอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าอโลคาเซียเซเลน มูลค่าของต้นนี้คือ 100,000 บาท อโลคาเซียเซเลนดิปิตี้เวเลกิเต็ด หรือภาษาไทยที่เรียกกันคือบอนดำด่างชมพูที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เพราะนอกจากใบจะสวยแล้ว สีสันของเจ้าต้นนี้ก็น่ารัก ตะมุตะมิทีเดียว ไม่ใช่แค่ด่าง แต่ยังเป็นด่างชมพูเลยทีเดียวทำให้ราคาของเจ้าต้นนี้แรงไม่เบาเลย เรียกกันได้ว่า 6 หลักเลยทีเดียว ลักษณะเด่นจากโคนขึ้นมาถึงก้านจะเป็นสีชมพู ใบจะออกเขียวเข้ม ตัดกับความด่างสีชมพู สวยงามมากนะครับ อีกหนึ่งไม้ด่างที่กระแสมาแรงสุดๆในเวลานี้ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปถึงหลักแสน เป็นไม้ด่างที่ทำได้ยาก นานๆจะพบเจอสักต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆชมความงามกันให้จุใจเลยนะครับ ก่อนจะกลับเดินแวะเจอมอนสเตล่าไทคอน รู้สึกว่าสวยงามมาก จึงจะขอพาเพื่อนๆชมความงามของเจ้ามอนสเตล่าไทคอน ดูความสวย ความฉีกของใบ และความด่างกันครับ คำว่ามอนสเตอร่ามาจากภาษาละติน มีความหมายว่าแปลกประหลาดหรือผิดปกติ ซึ่งมาจากรูปทรงของใบที่ดูแตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป สังเกตเห็นได้จากที่ใบมีรูหรือริ้วอยู่บนใบ หลายคนตั้งสมมติฐานว่ารูและรอยฉีกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี้ อาจช่วยลดแรงต้านของลมในธรรมชาติที่พัดผ่าน หรือบางแนวคิดก็ว่าช่วยให้น้ำสามารถไหลลงไปที่รากและลำต้นได้ดียิ่งขึ้น
สวนอยู่บางบอนจ้า
สวนอยู่บางบอนนะครับ ต้นนี้เท่าไหร่นะครับ ไทคอนเนี่ยครับ 4,000 บาท
สำหรับการตะลุยตลาดต้นไม้ด่างในครั้งนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจและเพลิดเพลินไปกับการชมไม้ด่างสวยๆที่ผมพาไปชมนะครับ หากถูกใจโปรดกดติดตามให้กับช่องเล่าย้อนเวลาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ